สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ Sit Down Please โดย MassAutoCar กับผมตระกูลลินทมิตรนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยนะครับถึงรถยนต์รุ่นต่างๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือคุณผู้ชมนะครับในการที่จะประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วรถยนต์ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้คือ New Nissan Almera ครับ Nissan Almera เนี่ยก็ได้รับการปรับ Minor Change เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังคงแข่งขันในตลาด Eco Car หรือว่า City Car เรามาพูดกันในปี 2023 เนี่ย สิ่งที่เรากำลังจะพูดกันถึงในกลุ่ม Eco Car เนี่ยบางทีเนี่ย ลูกค้าในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มองแค่การซื้อรถยนต์ Eco Car ละเขามีงบอยู่ก้อนนึง แล้วเขาจะซื้ออะไรดี ซึ่งไอการที่เขาเลือกว่าเขาจะซื้ออะไรดีนี่แหละ มันคือการบอกกลุ่มลูกค้าครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าในตัวเงินประมาณ 700,000 บาทเนี่ยกลุ่มลูกค้าเนี่ยแตกต่างจากปีที่แล้วเลย แล้วก็แตกต่างจากในอดีตที่ผ่านมาอย่างเยอะมากๆ แต่ก่อนนะครับเงิน 500,000 จนถึง 700,000 เนี่ยมันก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ลูกค้านะก็คือกลุ่ม City Car แล้วกัน ซึ่งตัวเลือกณวันนั้นในอดีตจะมีแบรนด์หลักๆที่อยู่กันในบ้านเราอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาในปี 2023 เนี่ยมีแบรนด์รถยนต์จากประเทศจีนเข้ามามากขึ้น แล้วจุดที่ทำให้ราคาของรถยนต์ไฟฟ้ามันจับต้องได้ง่ายขึ้น มันเลยทำให้ กลุ่มลูกค้า ใน budget ประมาณ 700,000 บาทเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วพูดง่ายๆเลยมีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน แม้ว่ามีงบเป็นตัวแปรเดียวกันก็ตาม เพราะว่าในงบประมาณของคนที่ต้องการจะซื้อรถยนต์ไว้ใช้งานในราคาประมาณนี้ครับ จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มละที่เขาต้องการไปที่รถยนต์ EV ละเป็น BEV ละอาจจะมี Eco Car ที่บ้านอยู่แล้ว1คันละแล้วจะซื้ออีก1คันเลือกซื้อ EV ดีกว่า จากเดิมที่กลุ่มนี้อาจจะซื้อกระบะบ้าง หรือซื้อ Eco Car อีกคันหนึ่งนะครับไว้ใช้ในครอบครัว เป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งแต่พอวันนี้เนี่ยเขามองว่ารถน้ำมันมีแล้วนี่รถไฮบริดมีแล้วนี่แล้วจะซื้อรถไว้ใช้อีกคันหนึ่งสำหรับภรรยาใช้สำหรับใช้ไปทำงานหรือใครก็ตามแต่ในครอบครัวเนี่ยเฮ้ยลอง EV ไหมมันมีโจทย์นี้ขึ้นมา หรือบางท่านที่แบบอาจจะมีรถใหญ่อยู่แล้วเช่นรถกระบะ รถ SUV แล้วต้องการจะมีรถเล็กไว้ใช้งานทั่วไปอีกสักคันหนึ่งโจทย์กลายเป็น EV เพิ่มขึ้นแล้วมีตัวเลือกว่าเขาจะหันไปหาอะไรที่เขาไม่เคยใช้หรือเปล่าฉะนั้นกลุ่มนี้มาแชร์ละเราได้เห็นรถยนต์ BEV ที่เข้ามาแย่งตลาดชัดๆเลยก็คือ BYD Dolphin อย่างตัว Standard Range เนี่ยเขาราคา 699 99 ก็คือ 699,999 บาท ใกล้กันเลยกับตัวท็อปของ Nissan Almera Nissan Almera รุ่น VL เนี่ยก็ 699,000 บาท ตีไป 700,000 แล้วกัน เห็นไหมครับว่าในรุ่นเริ่มต้นของตัว Standard Range อย่าง BYD Dolphin เนี่ย คุณได้ระบบความปลอดภัยแบบว้าวเหมือนกันนะ Adaptive Cruise Control ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า Full Function เลย เรื่องของความปลอดภัยนะ กล้องก็ชัดใช่ไหมฮะ ต่างกันในเรื่องของระยะทางการขับขี่เทียบกับตัว 800,000 กว่า ซึ่งพอมองแบบนี้ครับ ตัวเริ่มต้นของ BYD Dolphin เนี่ยมันน่าสนใจขึ้นมาละ นะฮะ แต่ความน่าสนใจของ Almera มันไปอยู่ในจุดที่ว่า Almera เองเนี่ยมันต้องไปแข่งขันในกลุ่มที่เป็นรถยนต์น้ำมัน คือคนที่เขาไม่เลือกรถยนต์ไฟฟ้า BEV เขาก็ต้องหันมาหากลุ่ม Eco Car เขาอาจจะยังไม่พร้อมใช้ ยังมีความกังวลหรือไม่ถูกจริตเลยนะครับเป็นกลุ่มคนที่แบบว่าต้องการรถยนต์สักคันหนึ่งแล้วก็อาจจะใช้งานเยอะทั้งใกล้ทั้งไกล แต่ไม่ได้มีกำลังเงินที่สูงมากนัก ในเงินสัก 600,000 บาท 500,000 บาทเนี่ยมันมีรุ่นย่อยอื่นๆด้วยไง แล้วถ้าหากว่าไปเจอ Almera ที่ตัวท็อปมีส่วนลดมาให้เพิ่มเติมจาก dealer เนี่ยบางทีก็อาจจะช่วยให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยพอ Almera จากนิสสันเองไม่ใช่แบรนด์หัวแถวแล้วกันในกลุ่ม Eco Car จุดแรกเลยครับ คือคุณต้องโฟกัสให้ชัดว่าคุณกำลังแข่งอยู่กับใคร บางทีสิ่งที่นิสสันกำลังทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการแข่งขันละ คุณต้องพยายามเอา product ตัวเองอะแล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นเนี่ยไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่พร้อมจะซื้อรถคุณ คนที่เขาจะไป EV หรือคนที่เขาลังเล เขาอาจจะไป EV อยู่แล้วหมายความว่ากลุ่มลูกค้าของนิสสันเนี่ยที่เป็น Almera แคบลงเนาะ ฉะนั้นข้อดีของการที่กลุ่มลูกค้าแคบลง คุณจะสามารถโฟกัสได้ง่ายขึ้น แต่ข้อเสียหรือว่าความยากก็คือว่า คุณต้องเสิร์ฟให้ตรงจุดเลย ทำให้เขาเนี่ย ซื้อแล้วเลือกคุณ ฉะนั้นการอัดแคมเปญเข้าไปอะครับ มันต้องตรงกลุ่มเลย วันนี้คุณมีรุ่นย่อยอื่นๆนะครับ คุณมี E EL VL บางทีเนี่ย ถ้าคุณต้องการขายตัวท็อป ส่วนลดต้องมาละ เพราะว่าถ้าส่วนลดมาเนี่ย ความแตกต่างของออปชันที่ได้ มันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าถ้าเรามองถึงราคาเริ่มต้นโอ้ยมันแบบมีตัวเลือกมากมายเลย แต่ถ้าเกิดตัวท็อปนะลดราคาลงมาซะหน่อย ลูกค้าแบบเออว่ะ มันพอได้แล้วนะครับ ได้อะไรบ้าง ไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้แล้วก็ไฟสูงออโต้มีให้ ระบบแจ้งเตือนการชนและช่วยเบรกฉุกเฉินทางด้านหน้ามีให้ กล้องรอบคันมีให้ แล้วก็ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถนั้นเบี่ยงออกนอกเลนสั่นพวงมาลัยให้ด้วยนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ฉะนั้นถ้านิสสันนะครับเจาะกลุ่มลูกค้าได้แบบนี้ มันจะมีทางเดินได้นะครับ แล้วถามว่ามันไปตรงกับใครอ่ะสมมติคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้นั่งคุยกับผมนะครับอยู่ที่บ้านแล้วกันก็คือ พอถ้าเขาสมมุติว่าแคมเปญมันได้ส่วนลดมันดี สมมุติเรามองถึงเกรด VL อย่างเงี้ยเราไม่ต้องมองไอ้เรื่องชุดแต่งนะชุดแต่งเดี๋ยวไปว่ากันได้นะครับแถมกันได้นะครับซื้อเพิ่มกันได้ ตัวนี้คุณได้เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบมันไม่อืดหรอกในตลาด Eco Car เนี่ยคุณก็จะมีแค่ City เป็นตัวเลือกในกลุ่มที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบฉะนั้นไอ้อัตราเร่งแบบนี้ ในตลาดคันอื่นเขาสู้เขาไม่ได้ถ้าไม่นับ City เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการเทอร์โบนะครับ มีแค่เขากับ City เท่านั้น แต่เขาอาจจะไม่แรงเท่า City นะ แต่มันก็ไม่ใช่แบบว่า โอ้โห จนแบบอืดอาดเนาะ ในราคาที่แบบของเขาถูกกว่า100แรงม้า สเปคอื่นๆก็ไปดูกันเอาในเว็บไซต์ได้ ห้องโดยสารไม่เป็นรองใคร ไม่ได้อึดอัด ไม่ได้แคบ ห้องโดยสารก็เหนือกว่า Mazda 2 ความแรงก็มากกว่า แต่interior Mazda 2 อาจจะโดดเด่นกว่า การขับสนุกนู่นนี่นั่น ภาพรวมในการขับขี่ handling ต่างๆ อันนี้คือ Mazda 2 Yaris นะฮะ สดใหม่ฮะ Yaris นะครับ มี ATIV ที่ All New แต่ผมบอกเลยนะครับ คุณภาพการขับขี่สู้ Almera ไม่ได้ อืดกว่าพวงมาลัย การควบคุม handling ผมว่าผมให้ Almera เทียบกับ City City นี่คือโดดเด่นเลย แต่ออปชัน City ก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากนัก แม้ว่า City เองจะมีการเสริมฟังก์ชัน Honda Sensing เข้ามา มี Adaptive Cruise Control เข้ามาในทุกรุ่นย่อยเลย แต่ก็ไม่ถึงจุดหยุดนิ่งในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะ ไม่มีกล้องรอบคัน ถ้าใครแบบว่าอยากจะให้มันมีมาจากโรงงานอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าหากบางคนเนี่ยจะไปติดตั้งเองบางทีเขาก็เลือก City นะครับ ก็ไปติดตั้งกล้องรอบคันข้างนอกเขาทำได้อยู่ แต่ว่าราคาของ Honda City เนี่ยก็แพงกว่า ถ้าเทียบกันแบบรุ่นต่อรุ่นอะไรแบบนี้นะฮะ แต่จุดที่ Honda เขาโดดเด่นอาจจะเป็นในเรื่องของศูนย์บริการแล้วกันนะครับ ที่อาจจะไว้เนื้อเชื่อใจได้มากกว่าศูนย์บริการนิสสันที่หลายๆคนเขาชอบบ่นกันในโซเชียลมีเดียซึ่งบางทีเนี่ยปัจจุบันเขาอาจจะปรับปรุงมาเยอะแล้วก็ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าบางทีเนี่ยคนเรานะครับเวลาเราอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียเนาะตราบใดที่ยังมีคำพูดยังมีการส่งต่อข้อมูลแบบนี้บางทีคนจะซื้อบางทีก็ลังเลนะเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันก็มีผลในการที่เราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับผมนะ ฟังก์ชันฟีเจอร์อื่น ๆ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในปี 2023 ของ Almera เนี่ย อย่างเช่น ระบบ SOS ที่จะเชื่อมต่อกับมือถือด้วย สามารถส่งสัญญาณนะครับไปที่ call center นะครับเวลาที่รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุอันนี้ดีเขาเป็นหนึ่งเดียวเลยที่ให้มา จริง ๆ ระบบต่างๆ เหล่านี้เนี่ยต่างประเทศก็ใช้กันแล้ว แต่ยังไม่ถูกเอามาใช้ในเมืองไทยยี่ห้ออื่นก็มี แต่นิสสันเนี่ยเอามาใช้ใน Eco Car ของเขาเนี่ยเป็นโมเดลแรกเลย แล้วก็เป็นคันแรกในกลุ่ม Eco Car อาจจะมีครับโมเดลอื่น ๆ ที่แบบว่ามีระบบเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน เช่น Honda Connect นะฮะ T Connect ของ Toyota อะไรแบบนี้ก็ยังไม่มีอ่ะไอ้ปุ่มกดสวิตช์ตัวเนี้ยคือค่ายอื่นในต่างประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยไอ้ปุ่มตัวเนี้ยเขามีนะ Honda ก็มี แต่ในไทย Honda ยังไม่ใส่ นะครับก็ ใช้ได้แค่แอปพลิเคชันใช่ไหมแต่ตอนนี้ของนิสสันเนี่ยก็คือในญี่ปุ่นมีที่นี่ก็มีเหมือนกัน แล้วมันก็ยังสามารถสั่งสตาร์ทตัวรถอะไรพวกนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่มันทันสมัยแล้ว แล้วก็สามารถตรวจเช็คสถานะตัวรถได้ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็ทันสมัยมากขึ้น ใครที่แบบชอบฟีเจอร์แบบนี้นะครับคุณเลือกนิสสันอัลเมร่าได้เลย สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือไอ้ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถนั้นเบี่ยงออกนอกเลน โดยที่เราเนี่ยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว เฮ้ยมันสั่นดีถึงมันจะไม่ได้แบบคุมพวงมาลัยไม่ได้มีไอ้ lane centering นะ แต่มันช่วยเราได้จริง ตัวรถเนี่ยยังไม่มีเบรกมือไฟฟ้านะก็จะไม่ได้ auto brake hold บางคนอาจจะอยากได้ใครอยากได้นะครับเบรกมือไฟฟ้าก็จะต้องไปเลือกอะไร Yaris ATIV ฝั่ง Toyota แต่ก็อย่างที่บอกไง เครื่องยนต์แรงไม่เท่านะครับ Handling พวงมาลัยผมชอบ Almera มากกว่า อันนั้นก็คือได้ออปชั่นครบ คือมันต้องเลือกอะใช่ไหม Almera ที่เขามีให้อีกคือ Blind Spot แล้วเขา Traffic Alert นี่เขามีให้อีก เออ มันตัดสินใจยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าถามผมพอไหมสำหรับรถใช้งาน Blind Spot แล้วเขา Traffic Alert ได้ใช้แน่ๆ แจ้งเตือนการชนช่วยเบรกฉุกเฉิน มีโอเค กล้องรอบคันจบเหมือนกันนะ เครื่องแรงอ่ะ อย่างน้อยเวลาเดินทางไกลอ่ะมันได้เปรียบ ผมจะรู้สึกว่าผมแบบไม่เหนื่อยมากนัก ยิ่งเวลาที่เราเนี่ยได้รถที่มันตอบสนองดีนะครับ คือรถเนี่ยเวลาขับแล้วสมมติว่าคุณขับอยู่ที่ 80 แล้วคุณต้องการจะชูดเร่งแซงไปเจอรถใหญ่ City Almera กำลังเครื่องยนต์ดีครับ เพราะฉะนั้น Almera ได้เปรียบเรื่องเนี้ยจะเดินทางนะครับไปกันหลายคนไปรับญาติผู้ใหญ่ห้องโดยสารมันได้ แล้วพอคุณนั่งกันหลายคนเครื่องคุณแรง มันไม่เป็นภาระกับรถมากอ่ะ หลายๆคนที่ไม่ไป EV อ่ะก็เพราะเรื่องนี้แหละ กังวลจะเจออุบัติเหตุ ไม่ชนเขาเขาชนเราคือกังวลไปหมดอะไรรอนานไหมถ้าหากว่าจะไปเล่นรถยนต์ไฟฟ้าบางทีเนี่ยชนไม่หนักแต่รอซ่อมนานรถมันต้องใช้ทุกวันอ่ะคนที่ออก EV มาเนี่ยหลายๆคนชอบพูดเลยว่าไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันประหยัดแน่ๆอ่ะสมมติคุณออกรถ EV 700,000 ถ้าคุณแบบจะใช้รถคันเดียวเลยอ่ะแล้วคุณแบบ ไม่ได้มีรถ spare ไว้เลยอ่ะวันหนึ่งที่คุณเกิดอุบัติเหตุอ้าวบางทีไม่ได้หนักนะแต่ฉันอยากใช้รถ EV ทุกวันเพราะว่ายิ่งใช้ยิ่งประหยัดขับยิ่งเยอะยิ่งประหยัดแล้วถ้ามันไม่ได้ขับล่ะแต่มันรอซ่อมโอ้แล้วมีรถคันเดียวแล้วไปไหนได้ล่ะก็กลายเป็นความยากลำบากแล้วใช่ไหมครับนี่แหละครับกลุ่มคนกลุ่มนี้แหละที่ยังไม่พร้อมจะไป BEV ก็จะมามองกลุ่มที่เป็น City Car Eco Car รถยนต์น้ำมันรถยนต์ไฮบริดอะไรก็ว่ากันไปและยิ่งถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุมาขับรถไปกระแทกก็แบตเตอรี่อีกจะต้องซ่อมเยอะไหมเปลี่ยนแค่ไหนแล้วถ้าเปลี่ยนเยอะราคาคือภาวะกังวลตรงนี้มันเกิดขึ้นก็จะเห็นว่าถ้าในแง่ของการ maintenance ซ่อมบำรุงนะครับโช้คต้นกี่บาท นะ โช้คก็ไม่แพง4ต้นหลักพันซ่อมบำรุงง่ายใช้งานยาวๆได้รถยนต์ไฟฟ้าน้ำหนักตัวรถเยอะภาระของระบบการสะเทือนซับแรงสะเทือนจะรับภาระเยอะในเส้นทางที่วิ่งเท่ากันเพราะน้ำหนักของตัวรถมากกว่าเพราะฉะนั้นอะไหล่ต่างๆ part ต่างๆเนี่ยก็จะมีราคาหรือการต้องรออะไหล่แต่อย่างพวกเนี้ย ก็เทียบได้เลยยิ่ง Almera เนี่ยตัวเนี้ยมันได้ change ละตอนเปิดตัวทีแรกเนี่ยทำตลาดมา2ปีกว่าๆแล้วตอนนี้ก็เข้าปีที่3แล้วฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของอะไหล่ที่เป็นอะไหล่สิ้นเปลืองนะครับผ้าเบรกโช้คอะไรพวกเนี้ยที่เหลือมันก็จะเป็นอะไหล่ชิ้นส่วนเครื่องยนต์เวลามันพังเนี่ยมันไม่ได้พังพร้อมกันถึงมันจะมีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นนะครับแต่เวลาคุณเปลี่ยนอะราคาค่าใช้จ่ายมันไม่ได้สูงมากด้วยรถมันเป็นรถไซส์เล็กนะครับถึงมันจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบก็ตามที่แบบว่าอาจจะต้องการการดูแลมากกว่าเครื่องยนต์ NA แต่ว่าชิ้นส่วนต่อชิ้นในการเปลี่ยนมันก็ถูกกว่าคุณเทียบเคียงกับความแรงที่คุณได้ใช้อะยังไงมันก็ได้เปรียบเรื่องพวกนี้มันยังเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Almera เนี่ยยังตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนบางกลุ่มใน budget เงินประมาณ 700,000 บาท ลงมานะถ้าจะหาเหตุผลก็คือหาเหตุผลได้แบบนี้หนึ่งเลย budget คุณมีจำกัด นะคุณมีเงินอยู่ประมาณนี้ ออกรถไม่เกิน 700,000 บาทต้องการรถที่มัน maintenance ง่ายๆเพราะคุณไม่รู้เลยครับว่าชิ้นส่วนใดบ้างที่คุณจะเจอการเปลี่ยนหรือประสบอุบัติเหตุหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามแต่คุณรู้เลยว่าในรถทั้งคันเนี่ยราคาในการเปลี่ยนหรือว่าในการรออะไหล่มันไม่ได้นานคุณสามารถที่จะส่งรถเข้าซ่อมเนี่ยแล้วใช้เวลาไม่เยอะมากนักถ้าเยอะเนี่ยแสดงว่ามันผิดปกติเรื่องอื่นแล้วแหละ นะฮะ อู่อาจจะทำงานไม่ทันนะดองงานเอาไว้ นะครับหรือการปล่อยปละละเลยอะไรก็ตามแต่ของศูนย์บริการนะครับคุณมีศูนย์บริการที่อาจจะบ่นกันว่าดูแลไม่ดีแต่คุณสามารถเข้าไปสั่ง part ได้ทั่วประเทศที่เป็น dealer นิสสันชิ้นงานพวกนี้เวลามันโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนกระแทกฟุตบาท มันไม่ต้องมานั่งกังวลน่ะว่า อะไหล่จะหาได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณใช้รถเยอะด้วย ต้องการรถไซส์แบบนี้เพราะว่า budget คุณจำกัดเนี่ยแล้ววิ่งออกต่างจังหวัดด้วย อยากได้รถที่มันกำลังดีหน่อย ก็เนี่ยแหละครับ Almera ผมให้ 3-4 โจทย์เนี้ยก็จะชัดละแต่ถ้าใครแบบว่าที่บ้านมีรถยนต์อยู่แล้ว แล้วแบบวันนี้ต้องการจะซื้อรถยนต์อีกคันหนึ่งวันนี้คุณมีตัวเลือกแล้ว คุณสามารถไป BEV ได้เลย คุณสามารถไปซื้อรถยนต์กลุ่มที่แบบอาจจะคันใหญ่กว่านี้ได้นะครับ คุณมี budget ที่มากกว่านี้ คุณมีกำลังของตัวเงิน แล้วก็มีพฤติกรรมในการใช้งานรถยนต์ของคุณในชีวิตประจำวันของคุณในไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยที่มันเหมาะสมกับการใช้งาน EV แล้วก็คุณไป BEV ได้เลย ถ้าเราอยากใช้เราคำนวณดูแล้วนะครับ เราพร้อมที่จะใช้ในวันนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงแบ่งคนออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆ ในเงิน 700,000 บาทในวันนี้สำหรับเมืองไทย แต่ใน 700,000 บาท สมมุติว่าเราแยกมาแล้วว่า นี่เป็นกลุ่มคน BEV อ่ะนี่คือ BEV แต่ในกลุ่มที่เป็น รถยนต์น้ำมัน หรือไฮบริด กลุ่มตรงนี้นิสสันต้องไปแยกเอาเอง ต้องไปเจาะลูกค้าเอาเอง ต้องไปจับให้ได้ว่ารถตัวเองจะเจาะลูกค้าแบบใดอายุเท่าไหร่ คนกลุ่มไหน ส่วนวันนี้ในมุมของคนที่เป็นผู้บริโภคกำลังตัดสินใจซื้อ วันนี้ผมได้ให้ข้อมูลส่วนหนึ่ง สุดท้ายคุณผู้ชมจะต้องไป weight ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเอง นี่คือข้อมูลครับที่ผมเอามาพูดคุยนะครับ แล้วก็มาเปรียบเปรยเปรียบเทียบเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้ลองตัดสินใจดูครับว่า Nissan Almera นั้นเป็นตัวเลือกแล้วก็เหมาะสมกับคุณผู้ชมอยู่หรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานของ Mass Auto Car ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แต่อย่าลืมนะครับ Sit Down Please กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็จะพยายามค่อยๆ ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ แต่วันนี้นี่คือ Nissan Almera ในคอนเทนต์ Sit Down Please สวัสดีครับ